It's terrifying. That we're meant to be.
สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาอยู่กับช่อง ßLACKHOLE-CH Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวหนวดขาวครับร่างหนุ่ม ก็ไปดูสกิลกันเลยนะครับ ก็สกิลที่ 1 ก็ทิ้งข้าวของไว้ซะ ก็พลังโจมตีก็อยู่ที่ 726 แล้วก็จะลดพลังโจมตีลง 30% ระยะเวลาของผลก็ 20 วิ cooldown ของสกิลนี้ก็ 29 วินาทีนะครับ ก็ไปดูสกิลที่ 2 ครับ ก็เลเวล 5 อยู่ที่พลังโจมตี 374 เมื่อไม่ได้ชาร์จนะครับ ก็จะทำให้เกิดตัวสั่นก็ 100% ระยะเวลาของผลก็ 5 วิ แล้วก็แบบชาร์จเสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็สกิลพลังโจมตีก็อยู่ที่ 857 แล้วก็ทำให้เกิดตัวสั่น 100% ระยะเวลา 5 วิ cooldown ของสกิลนี้ก็อยู่ที่ 43 วินาทีแล้วครับ ก็ไปดูคุณสมบัติของตัวละครนะครับ ก็ทำให้สถานะแช่แข็งย่นเวลา 80% ทำให้สถานะตัวสั่นไร้ผล แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้น 10% เมื่อพวกเดียวกันโดน KO สูงสุดที่ 50% นะครับ จะรีเซ็ตเมื่อเราตายนะครับ ตอนที่ได้รับความเสียหายการโจมตีปกติครั้งที่ 3 แล้วก็ตอนที่เราโจมตีศัตรู 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 จะทำให้ฝั่งนู้นตัวสั่นนะครับ 50% แล้วก็ไปคุณสมบัติที่ 1 ก็สร้างความเสียหาย 30% เมื่อโดนโจมตี ในเขตสมบัติทีมศัตรูนะครับ ก็คือว่าจะแรงขึ้นพลังโจมตี พลังโจมก็ไปดูอันที่ 2 ก็ แล้วก็พลังโจมตีจะเพิ่ม 15% เมื่อฆ่าศัตรู แล้วก็ เมื่อทีมบูทเพิ่มขึ้นจะเพิ่ม 5%นะครับ ก็เป็นคุณสมบัติที่ 2 ไม่มึนงงและจะไม่ล้มลงเมื่อมีเพื่อนอยู่ในเขตสมบัติที่เราอยู่นะครับ ก็ย่นเวลา cooldown ของสกิล 2 15%เมื่อโจมตีศัตรูที่อยู่ในสถานะตัวสั่นนะครับ ก็คือว่าเมื่อเพื่อนโดนตัวสั่นก็จะเมื่อตีก็จะลดสกิล 2 15%นะครับ ก็ boost คุณสมบัติก็สร้างความเสียหายด้วย critical เพิ่ม 10%นะครับ ก็ไปดู skill ในการเล่นนะครับ ก็ จังหวะนี้ครับก็ไปเริ่มกันเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวนี้ก็เดินไปให้สายโล่ดึงธงนะครับ แล้วก็ไปดึงธงกลางครับ จังหวะนี้ขอแวะ ธง B ก่อนนะครับ ดึงครับจังหวะนี้ ดึงนะครับไปธงกลางกันเลยครับทุกคน ถ้าหนวดขาวตัวนี้แบบมันบางมากเลยครับ ถ้าไม่เวล100จริงๆก็เล่นในแรงยากอยู่ครับ แต่ถ้าซับถึงอะไรก็พอเล่นได้นะครับ เพราะว่ามันต้อง ฆ่าเพื่อนถึงจะเก็บสแต็ก พลังโจมตีได้นะครับมันถึงจะเก่ง แล้วก็ต้องให้เพื่อนตายด้วยครับมันถึงจะถึกขึ้นนะครับมันจะมีโล่ ขึ้นนะครับ เราก็จะ แบบ ไม่ตายง่ายๆครับ เดี๋ยวนี้ครับลุมครับ ลุมครับ อัดหน้าไปหนึ่งดอกไม่ตายครับเห็นไหมครับมัน เล่นยาก เดี๋ยวนี้ครับโปรเจกต์โทระเดี๋ยวนี้บูทเราใกล้มาแล้วครับ ชาร์จรอบูทตู้มบูทมาพอดีก็ ไม่ทันนะครับเรา ชาร์จพลังไปก่อน เดี๋ยวนี้ครับไปลุมฝั่งนู้นนะครับ บิ๊กมัมอัดหน้าไปหนึ่งดอกไม่ตายครับ เอาไงลบก่อนจอนี้ จอนี้โดนลุมแล้วครับทุกคน ถอยก่อนนะผมต้องถอยแล้ว จอนี้ก็มันฝั่งนู้นก็ตามมาเพียบเลย เอาไงหลบก่อน โดนกราบต่อย โดนกราบต่อย จอนี้ก็กดอุซบก็มาช่วยผมนะครับ ฟันไปฟันไปกราบตายครับจังหวะนี้ถอยก่อนนะตั้งหลักก่อน จังหวะนี้ก็ อัดหน้าไปหนึ่งดอกครับไม่ตายครับแต่ติดสั่นสะเทือนครับ แล้วก็อัดหน้า skill หนึ่งไป skill หนึ่งก็ เหมือนในอนิเมะนะครับก็เอาไว้ ฟันกับโรเจอร์นะครับตัวนี้ นี่บิ๊กมัมหลบได้ แล้วก็หลบก่อน โรบินมาช่วยจังหวะนี้มาช่วย บูทลงมาพอดีครับ จังหวะนี้โดนไฟเผาของบิ๊กมัมนะ ผมกำลังจะตายทุกคน ตาย เดทเลยครับจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้ก็เอาแชงไปแก้เกมนะครับ เหลือ10 วิสุดท้าย นิโคโรบินก็ ดึงธงได้ครับจังหวะนี้ครับอัดหน้าไปครับไม่ตาย มันดอทได้ก็ ชนะไปที่3-2นะครับ ก็ไปต่อกันเกมที่2กันเลยนะครับทุกคน ก็ฝั่งเราก็มีหนวดขาวตั้ง3คนเลย ฝั่งนั้นก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งเรากับฝั่งเขาก็บอทกันทั้งนั้นเลยครับเหลือแต่ผมคนเดียวครับ เดี๋ยวนี้ครับดึงธง B ครับ เล่นแพ้เยอะเกินนะ <laughs> เลยเจอบอทจังหวะนี้เกมมันส่งมา จังหวะนี้หนวดขาวประธานหนวดขาว เอาไงเอาไง บูทอัดหน้าชาร์จอัดหน้าตุ้มไม่ตายครับ แล้วก็อัดหน้าไป skill หนึ่งตายครับซาโบตาย แล้วก็ตีธรรมดา ลบก่อน เบอร์7เอาไป จังหวะนี้ครับ ลุมหนวดขาวครับฝ่ายผมลุมอยู่ครับนี่ จังหวะนี้มั่วครับชุลมุนอยู่ครับ เอาไงเอาไงเอาไงตั้งหลักอยู่ครับบูทธงอยู่ครับ จังหวะนี้ครับฝั่งนู้นก็โถมเข้ามาที่เลนกลางครับ แล้วก็อัดหน้าไปครับสเน็กแมนไม่ตายครับ จังหวะนี้ ถอยก่อน เอ้ยเอาเนื้อ ได้ครับจังหวะนี้ได้นะ จังหวะนี้ก็ ฝั่งเราก็ตามด้วยธง5ธงนะครับ บอลเคมาบอลเคมาบอลเคมา อัดหน้าโอ้ยล้มก่อนผม เอาไงเอาไงจังหวะนี้ แล้วก็อัดหน้าไปด้วย skill หนึ่งครับ แล้วก็ตีบอลเคตีบอลเค มันสลบก่อน ตี ฟาดฟาดฟาดหัวแตกจังหวะนี้ดึงธงครับ หนวดขาวมาหนวดขาวมาชาร์จไม่ได้เราติดโล่ครับ จังหวะนี้ครับตั้งหลักก่อน จังหวะนี้ชาร์จล่อตูมไม่ตายครับ แล้วก็อัดหน้าว่าวไปครับจะ skill ฟันฟันฟันฟาดฟาด ฟาด ตอนนี้ฟาดครับ ใกล้ตายครับเหลือเลือดนิดเดียวนะครับข้อเดียว บูทเรามาพอดี บูทช่วยไว้ครับจังหวะนี้ แล้วธงเรานำอยู่ครับ3-2จังหวะนี้ ฝั่งนู้นก็ตายใกล้หมดแล้วครับ แล้วก็ซาโบ ซาโบ เราได้เนื้อครับนี่ซาโบช่วยไว้ <laughs> ทำให้กระเด็นแล้วก็เราได้เนื้อ แล้วฟันมัน ขอบคุณนะซาโบ แล้วก็ฟาดหน้าสเต็กแมนไป ตูม แล้วก็ชนะไปนะครับ เกมที่2ก็3-2ครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็เล่นไว้ประมาณ2เกมนะครับก็ มันเล่นยาก
Everything look better with a view. So when you try and figure love on the regular. When you